ออกเมื่อแล้วครับ ตอนนี้อยู่ อ่างห้วยหินกองครับจะ พาไปนำทางวันนี้ พาไปหอง พาไปเบิ่งหม่องช้าง นี่ครับหม่องช้างมาเมื่อคืน ผู้ชายก็ย่านคือกันครับข้าวครับ นี่ครับอันกล้วย สร้างเฮ็ดเมื่อคืนนี่ครับนี่ สร้างออกมาเมื่อคืนนี่ นี่แหละครับมูลเบิด เพราะว่าสร้างมาโค้ง ต้นกล้วยก็บ่ย่างแล้วครับนั่น ต้นกล้วยต้นหยังล้มปลากเบิด แต่ว่าผู้ชายก็ย่านแน่ <laughs> เดี๋ยวพากลับข้าบาทนี่ ตื่น ตื่น ตื่นยา มาให้ทำครับโอ้มาตั้งแต่เบิ่งงาน ครับล่ะครับตื่น <laughs> เพราะว่าสร้างมันหลายแห้ง สร้างมันหลายแห้ง เพราะว่าเมื่อคืนนี่เองเขาว่า จะว่ามาถ่ายถ่ายเล็กๆน้อยๆครับ ตื่นยาน มันบ่กล้าเสี่ยงนะ หน้าบ้านครับนี่หน้าบ้าน ย่านและสร้างลงมาเหยียบล่ะครับ เมื่อคืนนี่ เขาถ่ายเอารูปอยู่ครับแถวนี่นี่ มันมาฮอดนี่เด้อครับเมื่อคืนนี่สร้าง ตอนนี้ทาง มาพูดธรรมะ มาอ่างครับ มาเฮ็ดจางเฮ็ดหยัง เขาเที่ยวเส้นนี้ล่ะครับ โอ้ย รถกระบวนสีแดงครับ ตอนไปถ่ายคลิปอยู่ ใต้อ่างเก็บน้ำนั่นโอ้ย ให้มันยาน นี่เสียงสวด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  เฮ้ยว่า แห้งยานโผล่มาอยู่ <laughs> ว่าโอ้ นี่ก็อะไรสวนผสมมันครับผม มาแต่รอส้มบางโอ้ยยานสร้างกินกล้วยนะฮะ นี่ท่อเหล็กครับเขาจะมาเปลี่ยนท่อปูนหนอมแตกอยู่ครับ โมเมนสายเมนเพราะว่าสายย่อยนะครับ เขามาเปลี่ยนใหม่ เอา ถ้ารอผ้าส้มเล็กๆน้อยๆไปและละพี่น้อง จะเอาอยู่ตั้งไกล เหตุการณ์เหตุงานการเหตุงาน พอได้เบิ่งได้ชมไป <laughs> เฮ้ย ว้าย ฮอดบ้านแล้วล่ะครับ <laughs> อุ้ย เมื่อยเบิดพี่น้อง เมื่อยเบิด ตกใจนะ <laughs> ย่านสร้างโพออกมา นี่ท่อเขา เตรียมสิว่าล่ะครับ ก็นี่ว่าแล้วพระท่านโดนหรอกนี่เขาหน้าบ้านกันเลย นี่ครับมองว่าหมุนเปิดปิดของอ่าง โอ้ย มามาทางเก็บน้ำครับโอ้ยสั่น <laughs> รถกระโบติด รถกระโบติด กุ้มเฮ็ดอยู่ครับโอ้ยมันยันโผล่โผล่มาอยู่ ขาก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 อยู่ตั้งป่า <laughs> ออกมาเมื่อคืนนะครับบ่โดน คลิปหน้าพอกันไหมครับ โชคดีทุกคนขอบคุณ หลายๆสวัสดีครับผม